ครับผมสวัสดีครับวันนี้ ผมมีคลิปดีๆจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ การใช้ยางนะครับการดูแลรักษายางยามหน้าฝนนะครับ เมื่อถึงหน้าฝนแล้วเนี่ย เราควรที่จะเช็คดูนะครับว่ายางเราเนี่ย มี คุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ยางรถยนต์นะครับผม เราไปดูกันเลยนะครับ เรามาดูลักษณะยางที่ดีนะครับยางที่ดีก็คือ1นะครับ ดอกยางนะครับ นี่ครับดอกยางพวกนี้เนี่ย มันจะต้อง ไม่ลบนะครับก็คือจะ ขึ้นมาสูงนะครับ แล้วหน้าสัมผัสดอกยางนะครับเมื่อเราเอาเล็บจิกลงไปนะจะให้ความนิ่มนะฮะนิ่ม นะครับ แล้วการรีดน้ำนะครับจะดีที่สุดแต่ถ้าเราเกิดเราจิกลงไปปุ๊บเนี่ยแข็งนะครับ หน้าสัมผัสมันไม่จับถนนแล้วเนี่ยอันตรายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วยิ่งหน้าฝนนะครับ อันตรายนะครับ ถ้ายางดีนะครับขับรถไป นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอันตรายนะครับเพราะว่ายางเนี่ยเป็นตัวที่รับแรงนะครับรับแรงจากรถทั้งคัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หน้ายางนะครับจะต้องไม่เป็นการแตกร้าว นะครับสังเกตดูได้นะครับ รถเรานั้นก็ควรที่จะเช็คลมยางนะครับอาทิตย์ละอย่างน้อยนะฮะอาทิตย์ละ2ครั้ง นะครับแล้วแต่การใช้งานนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดลมยางมันน้อยปุ๊บเนี่ยนะครับจะทำให้รถเนี่ยเวลาบังคับเลี้ยวนะครับ มันจะบังคับลำบากนะครับแล้วก็ หน้าสัมผัส บนพื้นถนน มันก็จะทำให้รถเราเนี่ยกินน้ำมันนะครับ ลักษณะยางที่ควรที่จะเปลี่ยนนะครับก็สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยางมันก็จะไม่มีดอกยางแล้วนะครับมันก็จะโล้นๆแล้วนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ ควรที่จะเปลี่ยนถึงแม้ว่า ตรงกลางนะครับมันจะมีดอกยางอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าการรีดน้ำนะครับมันคงรีดน้ำไม่ไหวแล้วนะครับควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับยางเป็นลักษณะนี้นะฮะ คือดอกไม่มีนะครับโล้นนะครับ แล้วก็น่าจะอายุการใช้งานน่าจะเกิน3ปีนะ รถที่เกิน3ปีนั้นควรที่จะเปลี่ยนยางนะถึงแม้จะมีดอกก็จริงนะครับแต่เรา ใช้มือนะครับสัมผัสได้โดยใช้เล็บจิกลงไปนะครับถ้ามันแข็งๆก็แสดงว่ามันไม่เกาะถนนแล้วนะครับยางพวกนี้ก็ควรที่จะต้องเปลี่ยนนะฮะ ครับการสลับยางนะครับก็คือเราควรที่จะสลับยางนะครับ ประมาณ10,000 กิโลนะฮะหรือปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งหรือ10,000 กิโลเพื่อให้หน้ายางรถเรานะฮะได้กินเสมอกันนะครับ เราควรที่จะ เช็ค นะครับเช็คดูด้วยนะครับว่า รอบรถเรานะครับ มันมีตะปูไหมหรือว่ามี น็อตเนิตอะไรต่างๆนี่ไปทิ่มอยู่กับไอ้ พวกหน้ายางหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราต้องควรที่จะเช็คเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าเกิดยางเรารั่วนะครับ หรือยางเราแตกหักนะครับเราควรที่จะ เข้าศูนย์หรืออู่ที่เราใกล้ๆบ้านนะครับหรือร้านปะยางให้เขาเช็คดูให้นะครับว่า ยางที่เราใช้อยู่เนี่ยแล้วยิ่งหน้าฝนด้วยนะครับอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเยอะนะครับเพราะว่าเราเบรกไม่อยู่หน้ายางเราไม่สัมผัสกับพื้นถนนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรที่จะตรวจเช็คนะครับหน้าฝนนะครับมันเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับเราก็จะมาแนะนำในการบำรุงรักษารถยนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ